ครับ สวัสดีครับ ในหลักสูตรที่ หนึ่ง จะเหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐาน Excel น้อยมาก หรือคนที่ยังไม่เคยใช้ Excel มาก่อน หรือคนที่ใช้ Excel อยู่แล้ว แต่รู้สึกว่าเวลาจะประยุกต์ใช้งานแล้วยังงงๆอยู่ก็คือยังไม่เข้าใจ Excel ที่ถูกต้องนั่นเอง หลักสูตรนี้แหละครับ ผมจะพาทุกคนมาดูว่าความหมายของ Excel ที่แท้จริงมันคืออะไรก่อนที่จะไปต่อยอดในเลเวลต่อๆไปนะครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้แหละครับ เรารู้จัก Excel ดีหรือยัง เราป้อนข้อมูลถูกต้องไหมจัดรูปแบบข้อมูลโอเคหรือยังเคลียร์หรือยัง เราคำนวณใช้สูตรฟังก์ชัน เข้าใจความหมายการอ้างอิงเซลล์ข้าม worksheet ได้อย่างไร ผมก็จะไปดูครับ ภาพรวมๆที่เป็นเทคนิคเลยนะ เราจะไม่เน้นทฤษฎีเราจะเน้นปฏิบัติกันเลยครับ เราไปดูการทำงานกับข้อมูลเยอะๆ แบบอัตโนมัติไม่ต้อง manual นะครับ แล้วก็เราก็ไปสร้างกราฟกัน เพราะส่วนใหญ่เวลาเราทำรายงานเราต้องมีกราฟประกอบ ผมก็จะไปดูเทคนิคการทำกราฟแหละครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็จะพาไปดูเกี่ยวกับพวก tip and trick หรือ shortcut ต่างๆ ที่ช่วยเราทำงานใน Excel ได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนตัวอย่างของหลักสูตรนี้ผมจะพาไปดูตามมาเลยครับ เช่นยกตัวอย่างการป้อนข้อมูลป้อนวันที่ป้อนอย่างไรนะครับ ป้อนเวลาป้อนได้อย่างไร หรือเราต้องการป้อนข้อมูลอัตโนมัติตามลำดับ เช่นชื่อเดือนเห็นไหมฮะ บางคนบอกว่าอยากป้อนข้อมูลเป็น drop down list ได้ไหม drop down list ก็คือสามารถนำรายการมาสร้างเป็น drop down แล้วก็เลือกได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาคีย์ลงไปเห็นไหมครับ นี่คือยกตัวอย่างการป้อนข้อมูลเห็นไหมครับ หลังจากที่เราป้อนข้อมูลเสร็จแล้วต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการแสดงผล ก็คือรูปแบบการแสดงผล เช่น ยกตัวอย่าง ผมใส่เบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สอง สี่ ห้า สี่ ห้า ปั๊บ enter สังเกตดูตอนที่ผม enter ครับ รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปนะครับ หรือว่าผมต้องการป้อนรหัสสั้นๆ เช่น ป้อนเลขหนึ่ง enter เสร็จปั๊บ เห็นไหมมันโชว์อะไรครับ นี่คือเราเรียกว่าการแสดงผลไงใน Excel ทำให้หลายคนงงกับ Excel เรื่องนี้สำคัญมาก ลองดูหน่อยนะครับ ในส่วนต่อไปผมก็จะพาไปดูเกี่ยวกับการคำนวณหรือว่าสูตรคำนวณต่างๆ เช่น การคำนวณแบบง่ายๆเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย หรือผมต้องการใส่สูตรแบบมีการล็อกเซลล์ไว้เพื่อการคำนวณที่มันยืดหยุ่นขึ้นเวลา Copy สูตร และเวลาที่ผมต้องการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ผมเปลี่ยนข้างบนได้เลย สะดวกกว่าเห็นไหมครับ การอ้างอิงเซลล์ยังไม่จบยังมีอีก tip and trick บางอย่างหลายคนยังไม่รู้ เช่นผมใส่สูตรปั๊บ สังเกตดูผม enter ปุ๊บโปรแกรมมันจะทำอะไรครับ Copy สูตรให้เลย นี่คือการอ้างอิงเซลล์แบบฉลาดสุดๆ หลายคนยังไม่ทราบครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ในหลักสูตรนี้เลย ส่วนต่อไปก็คือเวลาเราคำนวณข้าม worksheet เวลาเราทำงานข้าม worksheet เห็นไหมครับ ผมมี sheet database มียอด ผมต้องการเอายอดใน sheet database ไปสรุปใน sheet summary เห็นไหมบางคนเวลาคำนวณข้ามชีตทำไงครับ สูตรยาวมากเห็นไหมผมจะแนะนำเทคนิค สามารถนำมาใช้สั้นๆแบบนี้ครับสูตร สังเกตดูสูตรซ้ายมือใหม่ สูตรยาวมากใช่ไหมขวามือสูตรจะสั้นลง นี่คือเป็นเทคนิคการคำนวณค่า worksheet ทำให้เราใช้งาน Excel ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ผมมองเป็นชื่อเล่นเห็นไหมครับ ผม sum ยอดก็คือผลรวมยอดง่ายๆ ถ้าเป็นแบบนี้อ่านยากไหมอ่านยากนี่เป็นเทคนิคเห็นไหมครับ แล้วต่อไปครับ ผมก็จะไปดูเกี่ยวกับการทำงานที่ข้อมูลที่มันเยอะๆ มีตัวช่วยอะไรบ้าง เช่นต้องการ freeze หัวตารางก็คือตรึงหัวตารางไว้เวลาเลื่อนดูข้อมูล หรือต้องการนำข้อมูลมา conditional formatting ก็คือแยกแยะข้อมูลตามสีนะครับ เพื่อแยกแยะข้อมูลให้เห็นอย่างชัดเจน เช่นสีแดง สีเขียว สีส้มนะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะพาไปดูเกี่ยวกับการที่เราต้องการกรองข้อมูลค้นหาข้อมูลแบบด่วนๆ โดยใช้คำสั่งฟิลเตอร์เช่น ผมต้องการฟิลเตอร์เฉพาะเดือนมกราคม โอเค หรือผมจะใช้งาน Advanced Filter ใช้อย่างไร ผมก็จะแนะนำในหลักสูตรนี้ด้วยครับ เห็นไหมครับ ไม่ธรรมดาครับฟิลเตอร์ครับ หลังจากฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บ ผมต้องการจัดเรียงข้อมูล จัดเรียงก็แล้วแต่เราว่าจะเลือกแบบไหน A to Z Z to A หรือต้องการจัดเรียงตามสีต่างๆ ก็ได้ ผมก็จะพาไปดูรายละเอียดของการซอสว่าซอสอะไรบ้างอย่างนี้นะครับนะครับ ใน step ต่อไปหลังจากที่เราซอสเสร็จแล้ว เราต้องการสรุปข้อมูลเป็นกลุ่มๆ หรือว่าผลรวมย่อยของข้อมูลนะครับ Data Subtotal นะครับ ผมดูเป็น Grand Total หรือว่า Subtotal หรือว่าดูทั้งหมดก็ได้นะครับ หลังจากที่เราสรุปข้อมูลเสร็จแล้ว บางคนบอกว่ารายงานของเราอาจจะต้องมีกราฟเข้ามาเกี่ยว ผมก็จะพาไปแนะนำเกี่ยวกับการสร้างกราฟต่างๆ ที่น่าสนใจ เช่นกราฟสองแกน y นะฮะซ้ายขวา แกน y ซ้ายขวา หรือกราฟที่เราเล่นกับแกน x ต่างๆ นี่ฮะน่าสนใจมากเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนต้องการนำเสนอกราฟอยู่ในชีตเดียวกัน ที่เป็นชีตที่เป็นโชว์เฉพาะกราฟอย่างเดียวเห็นไหมครับ ผมก็มีเทคนิคแนะนำให้ด้วยครับตรงนี้ นอกเหนือจากนี้ผมก็จะอาจจะไปสรุปเกี่ยวกับเรื่องของ Page Layout การสั่งพิมพ์การควบคุมหน้ากระดาษต่างๆ สุดท้ายก็อาจจะมีเรื่องของ Tip and Trick ต่างๆ เช่น Paste Special ก็คือวางข้อมูลแบบพิเศษ หรือว่าการ Go to Special ก็คือต้องการจำไปยังข้อมูลต่างๆใน Excel หรือว่า Tip and Trick Shortcut ต่างๆ ก็จะมีแนะนำในส่วนนี้นะครับ อ่ะ นี่คือบรรยากาศของหลักสูตรที่หนึ่งครับ แล้วเจอกันครับ